สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่างกับการอ่านไพ่ในวันนี้ นี้ก็จะมาในคลิปสั้นๆเช่นเดิมนะ วันนี้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมีคำเตือนอะไรถึงคุณ ณ ตอนนี้ นะ ก็จะมาดูซิว่าพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณจะมีคำเตือนอะไรให้กับคุณในวันนี้นะ ผู้อ่านก็จะมีหมายเลขให้เลือก 1 2 3 นะ คุณอาจสามารถเลือกได้มากกว่า 1 กอง ก็จะใช้ไพ่2สำรับนี่เลยนะ ก็ ทำสมาธินะ แล้วก็เลือกหมายเลขที่คุณชอบ จะ1หรือ2 2หมายเลขก็ได้นะ แล้วแต่ ดูนะ ว่าจะมี อะไรที่พ่อปู่ อยากจะเตือนคุณในวันนี้นะ ผู้อ่านก็สับไพ่อย่างนี้นะ คุณก็ ทำสมาธิ ใช้เวลาเลือก ใช้แค่2สำรับ แล้วก็ผู้อ่านก็ขอบอกไว้นะ ข้อความ มันอาจจะไม่ใช่ของทุกๆคนก็ได้นะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ก็สำหรับท่านใดอาจจะ มีการเคารพบูชาพ่อปู่อยู่แล้วเนาะ ท่านอาจจะมีข้อความเตือนอะไรถึงคุณในวันนี้ ก็เราจะไปเปิด เลยนะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง มาดูซิ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ มีข้อความเตือน อะไรถึงคุณ <coughs> ท่านอยากเตือนคุณว่า คุณน่ะชอบ คุณเป็นคนที่แบบ อาจจะมองได้ว่าบางคนอาจจะมีความยึดติด นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะไม่ว่าสถานการณ์ที่มันผ่านมาแล้วเป็นอดีต คุณก็ชอบ ความคิดของคุณนะชอบ เก็บนำมาคิด นะ นึกถึงสถานการณ์เก่าๆ อดีตเก่าๆ อะไรเดิมๆน่ะ ควรขจัดมันทิ้งไปซะนะ คุณต้องมาปรับสภาพจิตใจของคุณนะอย่ายึดมั่นยึดติดนะกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วที่มันไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้นะ เนี่ยความทุกข์มันก็จะสร้างความ หมองหม่น ขุ่นมัวในใจคุณเองนะอะไรที่ปล่อยผ่านไปได้ต้องปล่อยนะ มันจะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะ อดีตที่มันย้อนคืนกลับไม่ได้แล้วนะผู้อ่านก็เป็นอย่างนี้ถ้าคุณ ไม่สามารถเห็นไพ่ เนี่ย สถานการณ์เก่าๆเดิมๆที่แบบว่า ใช่มันคืออดีตที่ คุณจากมันมานานแล้วอะ จากมันมานานแล้วก็เคย ความสัมพันธ์ไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่นะที่คุณนึกถึงแบบว่า คุณสู้จนคุณ แปลว่าใครก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วนะตอนนี้นะแต่มันเป็นเพียงแค่ อดีตอะเนาะแต่มันยังอยู่แบบว่ามันคือความทรงจำที่แบบว่าคุณอาจจะลืมยากเนาะ ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างนะหรือคุณต่อสู้ฝ่าฟันอะไรมาบ้างหรือว่ากับผู้คนนะ มันคืออดีตไปแล้วนะ แล้วมันก็จะไม่หวนคืนกลับมาหาคุณคุณเป็นคน ที่แบบว่า มัน หรือบางคนก็เกี่ยวกับการสูญเสียอะไรเนาะอดีตนั่นแหละ พูดย้ำนะกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากๆนึกถึงตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะ นั่นแหละ ข้อความเตือน จากพ่อปู่ชาวกองที่หนึ่งเลยนะ โอเคมาดูหมายเลข2นะข้อความเตือนจากพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณหมายเลข2คืออะไร หมายเลข2รู้สึกว่าคุณมีความขัดแย้งมีความสับสนภายใน คิดมากคิดเยอะหรือเปล่า หรือว่า นึกไม่ออกบอกไม่ถูก จะทำยังไงดี นะมีความขัดแย้งหรือว่าไม่เชื่อมั่นในความคิด ของคุณหรือว่าไม่เชื่อมั่นในการกระทำของคุณ มันสับสน คิดมากไปหรือเปล่า พ่อปู่เตือนมาว่าชาวหมายเลข2บางคน บางท่านถ้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์จะไม่ว่าฉัน สามีภรรยาชีวิตคู่หรือว่าคนที่อยู่ร่วมกันหรือว่าอาจจะเป็นบุคคล รอบข้างก็ได้ครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อน คุณมีความสับสนมีความคิดมากคิดเยอะไม่แน่ใจว่า เขาหลอกคุณหรือเปล่าเขามีความ เขานั่นใครไม่รู้ถ้าคุณเข้ามาดูคุณจะรู้เองว่า คุณนึกถึงใครล่ะคุณมีความขัดแย้งมีความสับสนภายในเนี่ย ว่าเขาคนนั้นน่ะดีกับคุณจริงๆหรือเปล่าหรือว่า เขาจะทำเพื่อเพียงผลประโยชน์นะ มาดูอีก ผลประโยชน์หรือว่า จะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยหรือการเจรจาตกลงอะไรคุยอะไรกันนะ จะบอกได้ว่าพ่อเตือนมาว่า คุณจงอย่าคิดมากคิดเยอะอย่าคิดถึงอันนี้มัน หอคอยคือว่าThe Tower เพราะความสับสนภายในของคุณความไม่แน่ใจความคิดมากคิดเยอะของคุณนะมันอาจจะเกิด ปัญหาอะไรที่ไม่ดีหมายถึงปัญหาเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งนะ หรือว่ามีปัญหา อะไรมันไม่ สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นนะ เอาเป็นว่าคุณต้องมาปรับที่ความคิดของคุณแล้วก็การกระทำของคุณด้วยนะเพราะว่า ความคิดของคุณมันจะส่งผลถึงการกระทำของคุณด้วยการเจรจาการติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าหูหรือว่าไม่ลงตัวไม่อะไรกันได้แต่จริงๆแล้ว คุณกับความสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะจะไม่ว่าใครนะผู้อ่านบอกไปแล้วนะไม่ว่าคนในครอบครัวหรือว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือเพื่อน เนี่ยจาก มันจะดีจะดีมันจะกลายเป็นร้ายเลยนะ คุณต้องปรับเปลี่ยนความคิดของคุณนะคิดในสิ่งดีๆเข้าไว้เพราะว่าดูแล้วจริงๆแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรแต่มันอยู่ที่ตัวคุณเลยนะอันนี้ข้อความเตือนจากพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ มาดูนะหมายเลข3 พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมีข้อความอะไรจะเตือนถึงคุณ ชาวหมายเลข3รากฐานแห่งความมั่นคง รากฐานของความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตต่อสู้ชีวิตนะ สร้าง แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวรักที่ จะมีความก้าวหน้าสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองหรือว่า บุคคลที่เป็นที่รักในครอบครัว คือรากฐานแห่งความสุขก็คือครอบครัวของคุณด้วย หรือตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคน สู้ชีวิตอยู่แล้วนะสู้ มาก็พร้อมสู้พร้อมลุย นะ ไม่กลัวอะไร นั่นก็คือท่านพ่อปู่ชมคุณนะ ดีมาก แต่มาฟังอะไรต่อแต่ <laughs> แต่อะไร กองสามนี่พลังงานดีนะพ่อปู่ชมคุณด้วยอย่างที่ว่าไว้คุณนะเป็นคนที่ สู้ชีวิตสร้าง ความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองได้นะแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว ก็ ไม่เชิงว่าคำเตือนจากพ่อปู่นะ ใช่มีละเดี๋ยวจะพูดในเรื่องดีๆก่อน การที่ คุณ ได้มีความมุ่งมั่นพยายามต่อสู้ฝ่าฟัน กับอุปสรรคปัญหาสร้างชีวิตสร้างครอบครัวได้ด้วยตัวคุณเองนะ เพราะความพยายามของคุณคุณจะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณหวังและปรารถนาไว้นะแต่ว่าบางทีก็ แบบสู้จนแบบว่า คุณก็ต้อง มีความ สุขภาพจิต มองดูก็ดีนะก็ดูดีมีความสุขดีแต่สภาพร่างกายบางทีนะ ทำจนเหน็ดจนเหนื่อยบางทีร่างกายไม่พร้อมแต่คุณก็ยังจะทำทำทำนะ ไม่ยอมหยุดไม่ยอมพักผ่อนอะไรแบบนี้หรือว่า ทำจนเสียสุขภาพร่างกายนี่ระวังอาการเจ็บป่วยละกันนะอาการเจ็บป่วยหรือว่าบางทีอาจจะ มีอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ หรือว่า อาจจะเตือนถึงบางคนบางท่านก็ระมัดระวังหน่อยละกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ ที่จะเกิดขึ้นด้วยความที่แบบว่าไม่พักผ่อน ไม่รักษาสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีใช่ทำเนี่ย มันดีมากเลยอันนี้พ่อชมเลยนะพ่อปู่ชมเลยแต่ว่า คุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองนะ สิ่งที่คุณปรารถนาจะสมหวังใช่ บางคนก็เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะสุขภาพบางคนก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุผู้อ่านได้สองอย่าง แต่จริงแล้วคุณทำอะไรก็ จะสำเร็จสมหวังนะ การ สู้แบบว่าพร้อมลุย <laughs> พร้อมลุยตลอดเวลานะเพื่อความสุข ของคุณและคนในครอบครัว ก็เตือนประมาณนี้นะชาวกองที่3สุขภาพหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะ อย่าทำจนแบบไม่ลืมหูลืมตานะ อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกาย ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวัง ในทุกๆประการบุญรักษาทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านก็ขอลาไปก่อนนะคะมาในคลิปสั้นก็ขอสวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ